ไม่ยึดติดแผ่นกระดาษ น้องหญิงท่านพี่ พี่โดม ประกาศคืนทูตท่องเที่ยววิถีพุทธ ชี้ปกติทำความดีทุกวัน ช่วยวิญญาณภูตผีสรรพสัตว์ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เฟซบุ๊ก พี่โดมเลขาสวรรค์โพสต์ภาพประกาศเกียรติบัตรเกียรติคุณ เป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธทั่วไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พร้อมระบุข้อความว่าจากกรณีที่มีสื่อมวลชนได้เสนอข่าว อาจารย์น้องหญิงและพี่โดม ได้รับประกาศเกียรติบัตรเกียรติคุณ เป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธทั่วไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิบัติหน้าที่รณรงค์และประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยววิถีพุทธและท่องเที่ยวสายศรัทธา โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธทั่วไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสุพรรณหงษ์ชั้น สิบ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ กรุงเทพมหานครนั้น อาจารย์น้องหญิงและพี่โดมขอคืนใบประกาศเกียรติบัตรเกียรติคุณ เพื่อยุติการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีในสังคมขณะนี้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ได้ยึดกับแผ่นกระดาษ ปกติก็ทำความดีทุกวันในการช่วยเหลือจิตวิญญาณภูตผีมนุษย์ สรรพสัตว์และจะมุ่งมั่นกระทำความดี สอนให้คนอยู่ในศีลในธรรม คิดดี ทำดี พูด พูดดี อยู่ในทางสามทาง คือมีศีลห้างาม มีพรหมวิหารสมบูรณ์และรักโลภโกรธหลงเบาบางต่อไป และขอขอบคุณอนุกรรมการฝ่ายกิจการส่งเสริมพระพุทธศาสนา มจร และสื่อมวลชนทุกท่านที่นำเสนอข่าว และปปช.ที่ให้กำลังใจทุกท่านครับ